ก็สวัสดีชมครั้งนะขอต้อนรับสู่รายการ อะไรไม่รู้นะฮะ โอเคนะวันนี้ได้นะ นะ วันนี้เรามาแบบถ่ายนะวันนี้เขาไม่รู้นะ แต่เป็นเอ้ยยังไงอะ ไม่เชื่อ ไม่เป็นไรเราไปดูกัน นะ ก็สวัสดี แล้วกูสวัสดีทำไม กูสวัสดีทำไม ก็รอให้เขาคุยเสร็จนะ ผมใช้ Mobizen ใช้เพราะเนี่ยเพราะว่ามันจะมีในเนี้ยผมก็กดเล่นไปนะแล้วก็คุยไปด้วย